สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกับรายการ The Intelligence Cyber News Report เชิญผู้ฟังทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับภัยคุกคามไซเบอร์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ เชิญมารับฟังกันเลยครับ เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันครับ ข้อมูลลูกค้าเดลถูกละเมิดกว่า 49 ล้านราย เว็บไซต์ Bleeping Computer รายงานเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ปี 2567 ว่าแฮกเกอร์ได้ละเมิดข้อมูลของ Dell พร้อมกับคัดลอกข้อมูลลูกค้ากว่า 49 ล้านราย โดยใช้ช่องโหว่ API Portal ของคู่ค้าเข้ามาถึงระบบภายในของ Dell เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 2567 บริษัท Dell ได้เริ่มส่งสัญญาณการแจ้งเตือนลูกค้าว่าข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเขาได้ถูกละเมิดโดยแฮกเกอร์เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลที่ถูกละเมิดนะครับประกอบด้วยข้อมูลคำสั่งซื้อของลูกค้า ข้อมูลการรับประกันสินค้า แท็กบริการ ชื่อลูกค้า สถานที่ติดตั้ง และหมายเลขของลูกค้า แฮกเกอร์ที่โจมตีนี้มีนามว่า Menelik นะครับ ได้นำข้อมูลดังกล่าวไปขายบนฟอรัม Beach Hacking เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2567 โดยแฮกเกอร์สามารถขโมยข้อมูลได้หลังจากค้นพบ portal ที่เอาไว้สำหรับการเข้าเยี่ยมชมลูกค้าของพันธมิตร ผู้ค้าปลีก และผู้ค้าปลีกรายย่อย ที่ต้องการค้นหาข้อมูลการสั่งซื้อ เมื่อแฮกเกอร์เข้าถึงระบบได้ แฮกเกอร์ได้มีการลงทะเบียนโดยใช้หลายบัญชี โดยใช้ชื่อของบริษัทปลอม และสามารถเข้าถึงระบบ portal ได้ภายใน 2 วันโดยไม่ถูกตรวจสอบ เมื่อเข้าถึง portal ได้ Menelik ได้สร้างโปรแกรมค้นหาที่ชื่อว่า Dell Service Tags นะครับ โดย Dell Service Tag นี่เป็นหมายเลขบริการของ Dell นะครับ ที่จะมีหมายเลขและตัวอักษร 7 หลักที่จะ service ลูกค้า โดยแฮกเกอร์เนี่ยได้สร้างโปรแกรมค้นหาตัว Dell Service Tag และเริ่มส่งไปหน้า Portal ตั้งแต่มีนาคมปี 2567 โดยสร้างคำขอถึง 5,000 คำขอต่อนาทีเป็นเวลา 3 สัปดาห์ และรอรับข้อมูลที่ได้กลับมานะครับ แฮกเกอร์สามารถรวบรวมข้อมูลของลูกค้า 49 ล้านราย โดยที่ Dell ไม่ได้ปิดกั้นความพยายามดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าการสร้างคำขอ 5,000 คำขอเนี่ย จริงๆแล้ว Dell ก็ควรจะสังเกตสักนิดนะครับว่าจะมีบริษัทอะไรที่มาขอถึง 5,000 คำขอ แฮกเกอร์ได้มีการส่งอีเมลถึง Dell เมื่อวันที่ 12 และ 14 เมษายน ปี 2567 เพื่อรายงานข้อผิดพลาดไปยังทีมรักษาความปลอดภัยของ Dell อย่างไรก็ตาม Dell ก็ไม่ได้ตอบกลับอีเมลแต่อย่างใด และบริษัทก็ได้อ้างว่าบริษัทเนี่ยก็ได้ตรวจพบอีเมลที่ได้ส่งมาเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้นะครับ บริษัท Dell ก็ยังได้บอกว่าก่อนที่จะได้รับอีเมลของแฮกเกอร์เนี่ย Dell ก็มีการตรวจสอบกิจกรรมดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคำแก้ตัวแก้ต่างของ Dell หรือไม่นะครับคำนี้ แน่นอนครับว่าช่องโหว่ดังกล่าว API เนี่ยมีแนวโน้มที่จะถูกละเมิดมากขึ้น ตัวของ API เนี่ยเป็นตัวช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่อง Client และก็เครื่อง Server นะครับ โดย API ที่เข้าถึงได้ง่ายเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนครั้งใหญ่สำหรับบริษัทต่างๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยผู้คุกคามหรือแฮกเกอร์ใช้ช่องทางนี้ เพื่อเอาข้อมูลที่ละเอียดอ่อนออกมา และขายให้กับผู้คุกคามรายอื่นๆนะครับ โดยในปี 2564 แฮกเกอร์ได้ใช้ข้อบกพร่องของ Facebook API ที่เชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์กับบัญชีมากกว่า 500 ล้านบัญชี ต่อมาในธันวาคมปีเดียวกันแฮกเกอร์ก็ได้ใช้ประโยชน์จาก Twitter API เช่นกันนะครับ เพื่อเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลนับล้านไปยังบัญชี Twitter และนำมาขายบนฟอรัมแฮกเกอร์ นอกจากนี้ยังมีโซเชียลมีเดียอีกตัวที่ชื่อว่า Trello นะครับ API ที่ถูกเชื่อมโยงกับอีเมลเหมือนกันนะครับ อันนี้ถูกขโมยไปถึง 15 ล้านบัญชีนะครับ และก็ถูกนำข้อมูลมาขายบนฟอรัมแฮกเกอร์ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยได้รับการแชร์บนเว็บ Have I Been Pwned ในภายหลังเพื่อออกแจ้งเตือนไปยังผู้ที่ถูกละเมิดอีกด้วยนะครับ แน่นอนว่าปัจจุบันทั้ง 3 สื่อโซเชียลเนี้ยนะครับก็น่าจะได้มีการแก้ไขตัว API ดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบริษัทหรือองค์กรใดที่ยังมี API และมีช่องโหว่ก็อาจจะตรวจสอบนิดนึงว่า Library ที่เราใช้งานเนี่ยเก่าไปหรือไม่ และก็อาจจะต้องมีการมอนิเตอร์พฤติกรรมดังกล่าวอย่างเช่น กรณีของข่าวนี้นะครับ ตัวของแฮกเกอร์ได้สร้างคำขอ Service Tag Dell ถึง 5,000 คำขอ ซึ่งถือว่าผิดปกติ เพราะนั้นถ้าเรามีการมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีการเฝ้าระวังก็อาจจะปิดกั้นได้แบบทันท่วงทีครับ ต่อไปพบกับข่าวที่ 2 นะครับ มาแวร์เรียกค่าไถ่ Black Basta ได้ละเมิดองค์กรกว่า 500 แห่งทั่วโลก ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ Bleeping Computer ได้รายงานเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2567 โดยอ้างถ้อยแถลงของ CISA และ FBI ว่ามาแวร์เรียกค่าไถ่ Black Basta ได้ละเมิดองค์กรมากกว่า 500 แห่ง โดยการละเมิดตรวจพบตั้งแต่เมษายนปี 2565 ถึงพฤษภาคมปี 2567 ตามรายงานที่เผยแพร่โดยความร่วมมือระหว่างสำนักงานความมั่นคงความปลอดภัยทางไซเบอร์และโครงสร้างพื้นฐานหรือที่เรียกว่า CISA สำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือ FBI กระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์ HHS และศูนย์แบ่งปันข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลหลายรัฐที่ชื่อว่า MS-ISAC ว่ากลุ่มมาแวร์เรียกค่าไถ่กลุ่มนี้นะครับหรือ Black Basta ยังได้ใช้วิธีการเข้ารหัสและขโมยข้อมูล โดยจุดมุ่งหมายของพวกเขาเนี่ยจะเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ โดยกลุ่มแฮกเกอร์ในเครือของ Black Basta นะครับได้กำหนดเป้าหมายไปที่อุตสาหกรรมเอกชน และหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานกว่า 500 แห่งในอเมริกาเหนือยุโรปและออสเตรเลีย ตัว Black Basta นะครับเป็นกลุ่มปฏิบัติการที่ใช้ Ransomware as a Service หรือที่เราเรียกว่า RaaS เป็นรูปแบบใหม่ของการโจมตีทางไซเบอร์นะครับที่กลุ่มอาชญากรไซเบอร์จะขายมัลแวร์เรียกค่าไถ่พร้อมกับสนับสนุนเทคนิคให้กับผู้ใช้ทำให้ผู้ใช้ที่มีทักษะน้อย หรือไม่มีทักษะเลยเนี่ยสามารถเข้าถึงมัลแวร์เรียกค่าไถ่และใช้งานมัลแวร์เรียกค่าไถ่ได้ง่ายขึ้นนะครับโดย Black Basta เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2565 กลุ่มแฮกเกอร์ในเครือข่าย Black Basta นะครับได้ละเมิดเหยื่อที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก ซึ่งรวมถึง Rheinmetall นะครับซึ่งเป็นบริษัทด้านการป้องกันประเทศของเยอรมัน บริษัทฮุนไดสาขายุโรป บริษัทเอาท์ซอร์สด้านเทคโนโลยีของสหราชอาณาจักรที่ชื่อว่า Capital นะครับบริษัทระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรมอื่นๆอีกมากมาย หลังจากที่กลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อว่า Conti ได้มีการยุบตัวลงเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2565 กลุ่มแฮกเกอร์ก็ได้มีการแบ่งเป็นหลายสายนะครับ ซึ่งในกลุ่มนั้นนะครับก็คือชื่อว่า Black Basta จากคำกล่าวของทีมรักษาความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์ กล่าวในรายงานเมื่อเดือนมีนาคมปี 2566 ว่าการที่กลุ่มแฮกเกอร์ได้กำหนดเป้าหมายเหยื่ออย่างน้อย 20 ราย ภายในระยะเวลา 2 สัปดาห์แรกของการดำเนินการ บ่งชี้ว่ากลุ่มเนี่ยมีประสบการณ์ในการใช้มัลแวร์เรียกค่าไถ่นะครับ ซึ่งการปิดตัวของ Conti ก็เชื่อว่าถูกแยกตัวมาเป็น Black Basta นะครับ จากงานวิจัยของ Epitix นะครับ และก็ Covert Insurance ได้เผยแพร่ข้อมูลกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่ตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2565 ถึงพฤศจิกายนปี 2566 พบว่ากลุ่มแฮกเกอร์ได้รับเงินค่าไถ่อย่างน้อย 100 ล้านดอลลาร์จากเหยื่อมากกว่า 90 รายนะครับ โดย CISA แนะนำให้ผู้ดูแลระบบควรปรับเปลี่ยนระบบปฏิบัติการซอฟต์แวร์และเฟิร์มแวร์ให้ทันสมัยอยู่เสมอจำเป็นต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์แบบหลายปัจจัยนะครับ หรือว่า Multi-Factor Authentication หรือ MFA สำหรับบริการต่างๆ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และพยายามฝึกอบรมผู้ใช้งานผู้ดูแลระบบบุคลากรในองค์กรนะครับ เพื่อให้รู้จัก phishing นะครับ และก็ลดความเสี่ยงที่จะกดคลิกลิงก์แปลกปลอมนะครับ ที่อาจจะเป็นมัลแวร์เรียกค่าไถ่ของ Black Basta ต่อไปพบกับข่าวที่ 3 กันครับ แฮกเกอร์รัสเซียมุ่งเป้าหมายไปที่เครือข่ายรัฐบาลของโปแลนด์ ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ Bleeping Computer ได้รายงานข่าวเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 2567 ว่า CSIRT Mon ทีมตอบโต้เหตุการณ์ความปลอดภัยทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ของประเทศ ที่นำโดยรัฐบาลกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์ และ CERT Polska ทีมตอบสนองเหตุฉุกเฉินทางคอมพิวเตอร์ของโปแลนด์ ได้ระบุถึงแฮกเกอร์ APT 28 ของรัสเซีย ที่คาดว่าจะเชื่อมโยงกับหน่วยข่าวกรองทหารของรัสเซียที่เรียกว่า GRU มุ่งเป้าหมายโจมตีทางไซเบอร์ต่อรัฐบาลโปแลนด์โดยวิธีการ phishing โดยอีเมล phishing ของ APT 28 นะครับ พยายามหลอกให้ผู้รับอีเมลคลิกลิงก์ที่ฝังไว้ โดยในเนื้อหาอีเมลได้ระบุรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงลึกลับชาวยูเครนที่ขายชุดชั้นในใช้แล้วให้กับเจ้าหน้าที่อาวุโสในโปแลนด์และยูเครน ซึ่งข้อความนี้จะมีลิงก์ไฟล์อยู่นะครับ เมื่อคลิกลิงก์แล้วนะครับ ลิงก์จะเปลี่ยนเส้นทางผ่านหลายเว็บไซต์นะครับ ก่อนที่จะไปดาวน์โหลดไฟล์ zip นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรูปภาพ JPG ปลอมที่ซ่อนไฟล์ DEL และไฟล์ script.bat นะครับ หากเป้าหมายได้ทำการเปิดรูปนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดนามสกุล .del ซึ่งจะเรียกใช้สคริปต์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งสคริปต์นี้จะแสดงรูปถ่ายของผู้หญิงในชุดว่ายน้ำบนเว็บเบราว์เซอร์ Microsoft Edge เพื่อให้เป้าหมายเนี่ยสนใจรูปภาพที่ขึ้นมานะครับ ในเวลาเดียวกันหลังบ้านหรือว่าระบบ background ที่มีการซ่อนอยู่เนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ CMD และเปลี่ยนนามสกุลเป็น JPG ในเวลาเดียวกัน เครื่องของเหยื่อก็จะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ C2 สำหรับโจมตีเป้าหมายอื่นๆต่อไปนะครับ ตัวของไฟล์ CMD เนี่ยเป็นไฟล์ปฏิบัติการของ Windows ที่ชื่อว่า Command Prompt นะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์คำสั่งสคริปต์ต่างๆเนี่ยตามที่เราเขียนโปรแกรมไปในไฟล์นั้นๆนะครับ ซึ่งแฮกเกอร์ก็ได้มีการหลอกล่อให้ทำการเปลี่ยนตัวไฟล์ CMD เนี่ยให้เป็นนามสกุล .jpg ก็คือไฟล์รูปซะเพื่อที่จะหลบหลีกหลบเลี่ยงการตรวจจับของเหยื่อนะครับ กลยุทธ์เหล่านี้นะครับเหมือนกับแคมเปญที่ใช้หลายประเทศนะครับ แล้วแคมเปญเหล่านี้ก็ได้มีการกำหนดเป้าหมายชัดเจน ซึ่งกลุ่ม APT 28 โจมตีทางไซเบอร์ ต่ออุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่จาก 13 ประเทศ รวมถึงสมาชิกสภาสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ในช่วงสงครามระหว่างสถานการณ์อิสราเอลและกลุ่มฮามาส ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแฮกเกอร์ APT 28 อยู่เบื้องหลังการโจมตีต่อรัฐสภาสหรัฐของเยอรมันนะครับในปี 2558 และคณะกรรมการแห่งชาติประชาธิปไตย DNC และคณะกรรมการการรณรงค์หาเสียงของรัฐสภาประชาธิปไตย DCCC ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐเมื่อปี 2559 นะครับ ซึ่งเป้าหมายของ APT 28 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวรัฐบาลของสหภาพยุโรปนะครับ รวมถึงสหรัฐอเมริกานะครับ ก็อาจจะทำให้เชื่อว่ากลุ่ม APT 28 เนี่ยอาจจะเป็นหน่วยข่าวกรองทางทหารของรัสเซียก็เป็นได้นะครับ ต่อไปพบข่าวที่ 4 กันครับ Microsoft ประกาศเพิ่มการลงทุนด้าน AI ในมาเลเซีย นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2567 ว่า บริษัท Microsoft ประกาศการลงทุนเพิ่มเติมในมาเลเซีย มูลค่า 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 82,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นการลงทุนมูลค่าสูงสุดในรอบ 32 ปีของบริษัท Microsoft ในมาเลเซีย การลงทุนครั้งนี้นะครับครอบคลุมถึงการพัฒนาระบบคลาวด์ระบบโครงสร้างพื้นฐาน ระบบ AI การจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้าน AI แห่งชาติ การเพิ่มขีดความสามารถด้านความปลอดภัยไซเบอร์ของประเทศ การสนับสนุนนักพัฒนาในมาเลเซีย รวมถึงฝึกอบรมทักษะด้าน AI ให้แก่มาเลเซียประมาณ 300,000 คน มาเลเซียยินดีกับการตัดสินใจลงทุนของบริษัท Microsoft ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของประเทศ นโยบายที่ชัดเจน ความเป็นมิตรต่อนักลงทุน และความมีเสถียรภาพทางการเมืองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่านอกจากมาเลเซียแล้ว และก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2567 1 วันก่อนที่ Microsoft เนี่ยจะไปหารือกับมาเลเซีย CEO ของ Microsoft นะครับ นายสัตยา นาเดล่านะครับ ก็ได้มาเยือนไทยและก็ประกาศว่าจะมีการตั้ง Data Center ที่ประเทศไทยอีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทั้ง 2 ประเทศนะครับสำหรับไทยและมาเลเซีย สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้กับ The Intelligence Sharing Channel ของเรานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ